รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
สวัสดีครับผมปานนพครับ
สวัสดีค่ะ ใบเตยธาราทิพย์สุดารุณพัฒน์ค่ะ
พบกับเราสองคนในรายการเมืองไทยมีสาระครับผม Variety Lifestyle แห่งความสุขที่พร้อมจะปลุกคุณขึ้นมาใช้ชีวิตให้
เมืองไทยมีสาระค่ะ
happy ในเช้าวันอาทิตย์แบบนี้กัน
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาย้อนยุคนิดนึงค่ะ
ถือเป็ดมาทำไมวันนี้
เพื่อให้เข้ากับแขกรับเชิญค่ะ
แขกรับเชิญเราถือไก่นะครับ
เอ้า ถือเป็ดไง
ก็มาคู่กันเป็ดไก่เงี้ยเหรอ
เป็ดกับไก่
ครับผมโอเคเดี๋ยว ทำอาหารกันเลยวันนี้
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
แขกรับเชิญของเราวันนี้ถือไก่คุ้นๆไหมฮะ คือไอ้จ้อยจากบุพเพสันนิวาสนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
หรืออีกชื่อนึงก็คือคุณโมสวิศรุตนะครับ
วันนี้นะคะเราจะพาเขามาทำกาแฟ
นะดื่มกาแฟกันเช้าๆแบบนี้
อ่า
ได้พูดคุยรู้จักตัวตนกับเขามากขึ้นนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ทำกาแฟทานกันไปเจอกับเขาเลยโมสวิศรุตครับ
ไปเจอเลยค่ะครับ
เดี๋ยวเช็ดเป็ดหน่อยนิดนึงนะครับผมเป็ดมันเปื้อน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นั่งเหมือนเลย
ครับผม <laughs>
แขกรับเชิญเราครับผมโมสวิศรุตครับ
ครับสวัสดีครับ ทั้งสองคน
นี่คุณวันเนี้ย
ครับ
เขาถือเป็ดมาด้วยนะ
แต่ก่อนเห็นคุณ
อ๋อ
เพราะว่าปกติ
โมสถือไก่
เปรียบเทียบถือไก่เหรอ
คุณจะถือไก่ <laughs> เขาอยากมาถือคู่กับคุณอะไรเงี้ย
โอเค โอเค
พอได้ไหมคะ พอได้ไหม
พอพอพอได้ครับตัวเล็กไปหน่อยนะ
อ่า โหเล็กไปหน่อย
วันนี้เนี่ยอาจจะมาทำเขาเรียกว่าลาเต้อาร์ตกันด้วย
ครับผม
เดี๋ยวให้ลองแบบทำแต่ง
ได้
มาฝึกฝี
กาแฟ
ยังไม่เคย
ฝีมือ
กันโอเคครับผม
ทำเลย ลองดู
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ พร้อมมากเลยค่ะ
ครับผม โอเคครับผม
เข้าไปข้างในเลยค่ะ
โมสปกติมาคาเฟ่เนี่ย
ครับ
ชอบอะไร
แน่นอนครับชอบกาแฟครับชอบไหมไม่รู้แต่ว่าก็ต้องกินกาแฟทุกวันนะ
ต้องกินทุกวันใช่ไหมมากับใครปกติไปไปกับ
ใช่ใช่ คนเดียวครับทุกเช้าก็แบบว่า
คนเดียว
ขอแค่ มีกาแฟมีนั่งตากแดดอะไรอย่างเงี้ยมันมันค่อยตื่นมันค่อยพร้อมที่จะแบบไปทำอะไร
ต้องการเพื่อนเพื่อนมาด้วยไหมคะ
มาได้นะครับมีเงินหรือเปล่าจ่ายเลี้ยงผมหน่อย
ปกติเราเป็นแบบสาย activity ด้วยเห็นใน ไอ จี ก็คือแบบมีมีบอร์ดใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรสเก็ตบอร์ดเหรอครับ
ครับ อ๋อใช่ครับ ช่วงนี้หัดเล่นเซิร์ฟสเก็ตอยู่ครับเอ่อ
ชอบทะเลอะไรอย่างเงี้ยเหรอชอบ
ชอบทะเลใช่ชอบทะเลแล้วก็ด้วยความที่เพิ่งว่ายน้ำเป็นด้วย
อ่า
เราก็เลยแบบกล้าออกไปเยอะขึ้นมันก็เลยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกิจกรรม
คือไปเรียนมาเรียนว่ายน้ำหรือว่าไปจน
ไปเรียน freediving
อ๋อนี่เรียนเหมือนกัน
ใช่
นี่ไงพร้อม
เรียนเหมือนกันเหรอ
ฟรีได้ฟรีได้
กันเลย
แต่สอบไม่ผ่านนะ
เอาเหรอครับ
ใช่แต่ว่าเอออย่างน้อยเนี่ยไอ้เงินที่เราไปเรียน freediving เนี่ยมันทำให้เราวายน้ำเป็น
เดี๋ยว่ไปสอบอีกเรื่อยๆพอออกทะเลไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะชินแล้วก็เดี๋ยวตอน
ใช่
เออเดี๋ยว
สอบก็จะง่ายขึ้น
ก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อย
เดี๋ยวจะ automatic ใช่ไหมเป็นเลย
อ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวเราวันนี้ได้ลองทำลาเต้อาร์ตกันด้วย
อืม
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ผมพี่แทน
สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่แทนเป็นเจ้าของทัสแมน
เชิญเลยค่ะ
เป็น
ทัสแมน
เจ้าของร้านครับใช่แล้วก็เป็นบาริสต้าเป็นคนเช็ดทุกอย่าง
ครับผม ทำทุกอย่างเองเลย
ทำทุกอย่างครับ อยู่คนเดียวครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมา
มีเทคนิคแบบทาทางลัดไหมคะ
พังร้านพี่กัน
ทางเอ่ออาจจะยากนิดนึงครับ
เป็นเลย
เพราะว่ามันต้องใช้การฝึก
อื
ใช่บ่อย
เดี๋ยววันนี้สอนพวกเรานิดนึงนะครับผม
ม น่าจะเสียไปประมาณยี่สิบแก้วได้นะครับพี่แทน
ๆได้ครับ อ่าได้
มีโควต้าให้คนละแก้วแก้วเท่านั้นออกมายังไงเราเอาอย่างนั้นออกทีวีเลย
จริงเหรอ
ก็เดี๋ยว
basic เลย
ผมจะลองเป็นทักษะเบื้องต้นก่อนละกัน
ได้ครับได้
อ่า
ครับ แล้วเดี๋ยวลองดู
ครับพี่
ครับอันนี้ช็อตเสร็จแล้วนะครับ
อ้าวเสร็จแล้วเหรอครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม steam นม
อ่าโอเค
ครับผม
ครับ
steam นม ทัสแมนแปลว่าอะไรครับ
นั่นสิอยากถามมานานแล้ว
เออ
ทัสแมนเป็นชื่อทะเลที่อยู่ระหว่างออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ครับชื่อทัสแมนซี
พี่ไปทำอะไรตรงนั้นคะ
ผมไปเที่ยวแทสมาเนียแล้วผมชอบครับ
อ๋อ
ก็เลยเอามาใช้เป็นชื่อ
อ๋อ
อันนี้พอเราได้นมแล้วนะครับ
ครับผม
เราก็จะค่อยๆเท วนให้เข้ากัน
อือหือพี่มีความตั้งใจมากเลยนะคะเนี่ย โอ้โหมีอาการสั่นเล็กน้อยถึงปา
โอ้โ
พี่มือสั่น
นกลาง
ห
อันนี้เป็น mini heart นิดนึงนะครับ
เฮ้ย
ครับ
mini
mini heart เล็กๆก็
ผม
heart
พอเป็นเกาหลีเกาหลี
นะ
อันนี้คือลาย basic ที่ง่ายที่สุด
ลาย basic ครับ
สมมุติว่าลองได้ไหมพี่ลอง
อ่า
อ่าได้ครับ อ่า
ให้ให้ให้โมสลองดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
มา
อันนี้ อันนี้เวลาเราจับเราจะจับประมาณนี้
อ๋อครับผม
ใช่ครับ ลองลองดูนะครับ
นี้ใช่ไหมฮะ
พอเทตรงกลางปุ๊บ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ค่อยๆ ยกขึ้นมานิดนึงเอาชนลงไปแล้วก็เท
ครับ อ๋อ
เททิ้งไว้ก็ได้ครับ แล้วก็พอเราจะ
จะสุดแล้วก็
หมดแล้วเราก็ยกขึ้นนิดนึงแล้วก็ปาดไป
อ
อืม
อ่ืม
าเอาล่ะ
มา
มาดูหัวใจของเราทั้งสามกัน
อ่าจับนี้นะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
วนๆนิดนึง
วนวน
ครับ โอเค เอียงเอียงนิดนิดนึงก็ได้ครับโอเค
เยี่ยม
อ่ายกสูงก่อน เราค่อยๆค่อยๆเอานมให้มัน mix กับกาแฟก่อน อ่า ครับ ค่อยๆครับ โอเค
ได้แล้วนะครับ
ครับ แล้วก็เอา ชนได้เลย
ชนได้เลยนะครับ
อ่า ยกยกสูงแล้วก็ ให้กาแฟมันไหลลงมาเลยครับ ไหลลงไปตรงขึ้นนิดนึงแล้วก็ อ่า
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ครับ
ปึ๊บ
mini heart มากเลยเอาจริงๆมินิของ mini heart อ่ะ
ผมขอโทษสำหรับ แก้วนี้ คุณผู้ชมครับ การทำลาเต้อาร์ตครั้งแรกของคุณโมสวิศรุตของเราครับผม
เป็นไงฮะ เป็นไงครับปอ
ถ้ามันเป็น abstract ไง
อ๋อ
art มันไม่ได้แบบมีแบบเดียวมาแล้วแต่อันนี้คือแล้วแต่
เออมันแล้วแต่เป็นศิลปะ แล้วแต่ตีความ
แล้วแต่คนตีความเลย
อ่าอ่ะลองทำไหม
มาปะ
<laughs> ไม่อยากทำเลย
ลองดู
อาผมละ
ตามคุณแล้วนะคะ คุณโมสค่ะเห็นว่าคุณกำลังจะทำ
ครับ
YouTube
อ๋อยังคิดอยู่เลยครับ
อยากทำแนวไหน
ใครบอก
เฮ้ย ไปสืบมา
ไม่สืบมา
<laughs> ยังไม่รู้เลยครับยังไม่รู้เลยแต่ว่า
วงในของวงในอีกที
มันคือเราเคยลองแล้วนะแบบว่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองถ่ายดู
ถ่ายเองเหรอ
เรารู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไมทำไมเขาขยันถ่ายจังเลยพวกยูทูบเบอร์เนี่ย
จริง
มันต้องขยัน
เออ
มันมันต้องมันเหมือนแบบ
ถ่ายเนาะใช่ไหม พอพอทำหรือเปล่าเป็น
มัน เคยคิดจะทำแต่ว่า
อ่า
เริ่มตั้งแต่ขึ้นเครื่อง
เป็นยังไง
อืม
พอถ่ายขึ้นเครื่องเสร็จปั๊บลงมาที่สนามบินอะไรเรียบร้อยเสร็จเออ
อืม
มันก็ต้องถ่ายอีกไง
เอาไว้ทริปหน้าแล้วกัน <laughs> มันแบบมันจะต้องมาคอยถือ
มันหมดแรงแล้วเหรอ
เออ
กระเป๋าก็ต้องจะลากมันแบบมันหลายอย่างอ่ะ
คือเราไม่รู้ว่าเราจะต้องโฟกัสกับการเที่ยวหรือกับการถ่ายไง
เออหรือว่ากับการถ่ายเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้จะ
พร้อมนะครับ
เอิญพูดไม่ค่อยอ๋อ
อ่ะ
อ่าพร้อมพร้อมครับ
ครับผม
ได้เลยครับ
มาเลยค่ะ
เอาล่ะ
นี่นะ
เอาล่ะ
โห หนูตั้งใจมากอ่ะ
โห
เห็นปะ
เฮ้ย
มันเหมือนม้าน้ำ
อุ้ย
เฮ้ยอาร์ตว่ะ
คุณรู้ได้ไงเนี่ย
คุณนี่แบบก้าวเห็นปะเหมือนม้าน้ำปะ หัวดูไม่ออกเลยเหรอ
อืม
เห็นใน ไอ จี คุณคะคุณชอบแบบว่าโพสต์โชว์ซิกแพค
ครับผม เอ้ยบางรูปบางรูปเดือนเดือนเดือนละเดือนละละครั้ง
โอ้โห
เดือนละเดือนละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ละครั้ง
เดี๋ยว
มีมี ออกกำลัง
เรา ก็เวลาเราไปเที่ยวทะเลไงไปเที่ยวทำอะไรอย่างนี้เราก็แบบเออนะมันได้ ถอดเสื้อให้มันเข้าบรรยากาศหน่อยอะไรอย่าง
อืม
โอ้โห
นี้ใช่ไหม
ไม่ใช่แต่คุณนะคะผู้ชายหลายคนก็เป็น
ทำไม เหรอผู้ชายแถวนี้เป็นปะ
เออคนข้างๆคนข้างๆยิ่งเป็นใหญ่เลย
จริงเหรอ
โอ้เป็นไรแบบเนี้ย ไม่ต้องจ้องหนูนะคะ เดี๋ยวหนูจะเสียสมาธิ
เฮ้ยเฮ้ยคุณ
ยังสิ
ไม่วนนมเลย
อ่า โอเค
คืออย่าเพิ่ง
พอจะถึงแล้วปัดปัดลง
โอเค
ปัดปุ๊บทีนึง
ดอกไม้แล้วกันฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่มันโอเคสุดเลยนะเนี่ย
นี่ลายอะไรครับเนี่ย
ไม่ใช่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อะไรอยู่นี่
โอ้
ดอกไม้
เอาล่ะเรียบร้อยแล้วผลงานของเราสามคนนะฮะจริงๆไม่ง่ายนะ
ครับผม ครับผม ไม่ง่ายไม่ง่ายตอนแรกก็คิดว่าง่ายแก้วเล็กเนี่ย
มันต้องใช้สมาธิและการฝึกฝนไงคุณ
มันไม่ง่าย
ครับผมให้พี่แทน
ใช้ความชำนาญ
บอกหน่อยคอมเมนต์ของแต่ละคนหน่อยครับว่าเป็นไงบ้าง
ครับ เอ่อจริงๆทุกคนวนนมได้ดีนะครับเพราะว่า
ไม่ต้องเกรงใจพี่
เรา
ไม่ต้องเกรงใจ
จริงสำคัญเวลาเรา mix กับ mix นมกับกาแฟให้มันเข้ากันอะไรเงี้ยครับแต่
ค่ะ
อืม
ว่าที่มันยากขึ้นมาก็คือการที่รู้ว่าจะต้องลงตอนไหน
อืม
อืม
น้ำหนักมือยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็อันนี้ก็สวยดีนะครับถือว่าเป็นศิลปะ
น่าเห็นไหมคุณผู้ชมคะ
อันนี้ก็จริงๆ
ดอกไม้กับผีเสื้อของดิฉัน
<laughs> อันนี้ก็ จริงๆขึ้นอีกนิดนึงก็จะได้แบบ
ทำไม
หัวใจละอีกนิดนึง
ทำไมข้ามของผมอ่ะพี่แทนทำไมจากนี่ไปนู่นเลยอ่ะ
เอ่อ อันนี้ผมดูแล้วน่าจะตั้งใจให้มันเป็นเหมือนมังกร
อุ้ย
ใช่ไหมครับ
อ้าวผมเลยพูดว่าปลาดุก
อ่า
เนี่ยพี่ดูปลาดุกชัดๆมีครีบสองครีบเนี่ยนี่หัวนี่ตัว
เมื่อกี้อุตส่าห์บอกว่าม้าน้ำ
ครับ
โอ้โอเคครับผมพี่แทนขอบคุณมากครับผมที่
ครับ
มาสอนพวกเรา
ยินดีครับ
ครั้งแรกใน
จน
ขอบคุณค่ะ
ชีวิตเลยครับพี่แทน
จนได้ฝีมือศิลปะที่ออกมาเป็นขนาดนี้
ยินดี ยินดีครับ
พี่แทนค่ะจะมี plan ว่าจะรับลูกศิษย์เพิ่มไหมคะ
ได้ครับว่างๆก็แวะมา
โอ้หนู
เรียนกันอีกที
ได้ครับ
เป็นผมมันไม่รับ
ก็ได้
ขอบคุณมากครับ
แล้วนะ
เขากัดฟันพูดไงเขาบอกว่าอ๋ออะไรนะขออะไรประมาณนี้
เอาเป็นว่าตอนนี้ช่วงนี้โอเคแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาพูดคุยกับโมสต่อเจาะลึก
อ่า
ครับ
เรื่องการทำงานประเด็นรวมถึงความรักด้วยนะ
ค่ะ
ครับผม
ครับผมสักครู่เดียวกับช่วง Happy Focus ครับ
ใช่แล้วค่ะ
คือแสดงว่าเราแบบตั้งเป้าไว้เลยว่าอยากเป็นนักแสดงหรือเปล่าตั้งแต่เด็กๆ
เออ
ตอนเด็กๆนี่อยากเป็นนักร้องมากกว่า
กลับมาอยู่กันต่อนะครับผม Happy Focus กับโมดวิศรุตครับ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ
คุยคราวนี้จะคุยเน้นๆเลยนะครับถามเรื่องงานก่อนเราเนี่ย
เน็ต
คนแบบ รู้จักแบบโด่งดังกรี๊ดมากจาก
กรี๊ดมากเลยนะ
ใช่ใช่บุพเพสันนิวาส
จากบทไอ้จ้อยบุพเพใช่ไหมฮะเป็นไง
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะกระแส
บ้างตอนตอนนั้น
ตอนนั้นใช่ไหม
ตอนนั้นตั้งแต่
ค่ะ
ตอนนั้นเหรอก็
ตอนนั้นเลยครับ
ไม่คิดเหมือนกันนะว่าแบบวันหนึ่งมีคนรู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยก็ดีดีมากรู้สึกดีมาก
อืม ตอนบุพเพออนไปใช่ไหมแล้วมัน
พีค พีคพีค
ดังแบบอยู่ดีๆก็
อืม ครับดังเปรี้ยงปร้างเลย
เป็นพลุแตกเลยเปรี้ยงป้างอย่างเงี้ยตอนนั้นเรารับมือกับมันยังไงบ้างมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
รับมือมันยังไงอ่ะ เอ่อสำหรับส่วนตัวผมก็ก็ต้องรับมือนะเพราะว่าแบบว่า ด้วยบุคลิกนิสัยส่วนตัวเนี่ยคนที่แบบว่า
introvert อย่างนี้เหรอ
จะจะติดติดหน่อยใช่เป็น introvert แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า คือคือพอเราดังเนี่ยเราต้องรับมือกับคนจำนวนมากเลยผมดีใจมากเวลาคนเข้ามารู้สึกดีมากๆเลย
อืม ครับผม
อืม
ก็ ก็ ก็ดีก็แบบว่าพูดคุยกับเขาปกติอะไรเงี้ยพยายามทำตัวให้
มีแบบปัญหาอะไรอย่างเงี้ยไหมที่มันเกิดขึ้นแบบอย่างเช่นแบบ
มัน ไม่ค่อยมีนะ
เป้าหมายหลังจากนี้ในวงการบันเทิงเป็นไงบ้างฮะ
เป้าหมายอะครับผมก็ ก็คง ทำสิ่งที่ทำนี่แหละแบบแสดงอะไรอย่างเงี้ย คือคือเราก็ชอบมันอะเราเรา
ครับ
อืม
ผมคิดว่าอ่างานการแสดงเนี่ยมัน คือเราก็เติบโตไปกับมันนะ
ค่ะ
หมายความว่าพออายุเราเปลี่ยน เราก็อาจจะได้รับ บทบาทหน้าที่อีกแบบหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ย
ครับ อืมจริงๆเราเข้าวงการมาก่อนหน้านั้นนานไหมครับ
นานประมาณ หกถึงเจ็ด ปีได้ครับครับผมตั้งแต่อายุสิบเก้า
อืม เราตอนนั้นเราเริ่มเริ่มจากอะไรอ่ะ
เริ่มทำอะไร
ตอนนั้นเริ่มเหรอ เริ่มเล่นซีรีส์สั้นๆก่อน
ครับ
พวกซีรีส์วัยรุ่น อย่างเช่นน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์รู้จักป่ะ
อ่าอ่ารู้จัก
ค่ะรู้จัก
ไม่มีละตอนนี้
รู้จักอ่าน้องใหม่
รู้จัก
ใช่ใช่แล้วก็ค่อยไล่มาเรื่อย
ครับผมเราจบด้านการแสดงมาด้วยใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับใช่ครับที่มสว
เล่น ละครเวทีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเล่นละครเวทีด้วย
อืม
คือ
นี่ก็ยังทำอยู่
ถ้าถ้า คือแสดงว่าเราแบบตั้งเป้าไว้เลยว่าอยากเป็นนักแสดงหรือเปล่าตั้งแต่เด็ก
เออ
ตอนเด็กๆนี่อยากเป็นนักร้องมากกว่า
ๆจริงเหรอ
แต่ว่าก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาแบบทำอะไรในวงการบันเทิงหรอก
นี่ไง
ครับผม
แต่ว่าพอมาเรียนการแสดงเนี่ย
ครับ
มันก็เลยมีความฝันว่าอยากเป็นนักแสดงให้ได้อะไรเงี้ยผมไปเรียนเนี่ยไปเรียนการแสดงที่มสวเนี่ยปริญญาตรีเนี่ย
อืม ครับ
เพราะว่าผมคิดว่าการแสดงเนี่ยมันจะทำให้เรา มีความกล้ามากขึ้นการ
ก็
อืม
แสดงออกมากขึ้นมั่นใจมากขึ้น
มั่นใจ
ครับ
สุดท้ายแล้ว <laughs> เท่าเดิมเลย
อ๋อ
<laughs> เท่าเดิมเลยอ่ะ
แสดงว่าเป็นคนแบบว่าหนุ่มขี้อายอะไรแบบนี้
เออ ใช่เป็นคนขี้อาย
แล้วอย่างร้องเพลงอ่ะจริงๆก็คือชอบร้องเพลงมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ชอบร้องเพลงแต่ก็ร้องเพื่อความสนุกนะครับครับ
ครับผม
สักๆหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ <laughs> อย่าเลยครับ
ตรงนี้เลยเหรอ แต่ว่าคุณเคยได้ไปเป็นศิลปินฝึกหัดด้วยใช่ไหมครับที่แกรมมี่ถูกไหม
อืม ใช่ฝึกอยู่สองปีครับนี่แหละ
อืม
ก็เป็นศิลปินฝึกหัดที่แกรมมี่ใช่ไหม
อืม
แล้วก็พอจบม หก เนี่ยได้มารู้จักกับการแสดงก็เลยเปลี่ยน
ครับ อืม ครับผม
ครับผม
พอหลังจากแสดงเรื่องบุพเพสันนิวาสใช่ไหมคะคือว่าก็มีคนรู้จักมากขึ้นคือเราได้จะบทบาทอื่นหรือว่าลองทำการแสดงเรื่องอื่นเพิ่มไหมคะ
ครับ ก็ได้ทำเรื่อยๆนะครับได้ทำเรื่อยๆก็ จริงๆก็ลองรับบทบาทอื่นๆอยู่แล้วที่ไม่ใช่แค่ละครโทรทัศน์
อืม
ค่ะ
ก็เป็นละครเวทีแล้วก็ทำควบคู่กันมาอยู่แล้ว
มันยากง่ายต่างกันยังไงคะ
ยากง่ายอ่ะ
อย่างเวเวทีกับทีวีอะไรเงี้ย
เออ
มันก็มันก็มีความยากง่ายคนละแบบกันนะแต่ว่าส่วนตัวผมจะชินกับละครเวทีมากกว่า
มาก
จะชิลมากกว่า
อ๋อ อืมแสดงว่า
ทีวีมันมันต้องแบบไปแล้วก็เล่นเลยไง
คุณอันโน
ครับ
เวทีมันได้ซ้อม
อ๋อมันมีการซ้อมมีการอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันมีเสน่ห์ด้วยนะอยู่บนเวทีอะไรเงี้ย
เออใช่มัน ก็สนุกดีแล้วก็ได้เจอคนศิลปินเก่งๆเยอะแยะด้วยก็ดีฮะมันได้ฝึกฝนไป
ครับ
อืม
ด้วยอ่ะ
ครับผม
อืม
แสดงว่า
อยากแบบรับบทบาทไหนในอนาคตที่แบบเรายังไม่เคยลองไหมฮะ
โหมีคำถามนี้เยอะมากเลยนะเวลาแบบมีคนสัมภาษณ์อะไรเงี้ย
อืม
ไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่รู้เลย
คืออะไรก็ได้นะเพราะว่า แต่ละบทบาทมันก็ มันก็ยากหมดอะสำหรับเราอะ
หรือแนวแบบดราม่า comedy
ดราม่านี่อยากทำ
อืม
แอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อยากทำดราม่าเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นดราม่า
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าในบ้านเราเนี่ยการเล่นดราม่ามันเป็นการพิสูจน์ นะพิสูจน์ฝีมืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่มันมันเหมือน
เออ
เขามองว่าอย่างนั้น
ใช่ใช่แล้วตอนนี้ถ่ายเรื่องอะไรอยู่บ้างครับ
เอ่อตอนนี้รอเปิดกล้องครับผมรอเปิดกล้องแล้วก็เพิ่งถ่ายหนังจบไปเมื่อเมื่อก่อนก่อนช่วงโควิด
อืม
อืม
ใช่ครับรอฉายอยู่
มีความรักแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
จริงเหรอ
ก็
อกหักกี่ครั้งยังไม่ตาย
ก็ดีนะครับ เวลาเรามีความรักมันก็เรียนรู้ไปเนาะไม่ได้
อืม
ไม่ได้แบบ happy สุดๆซะทุกคนหรอกผมผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะมันก็เรียนเป็นการเรียนรู้อะ
อืม มันก็จะมีเข้าเรียนรู้เข้าใจกันไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ใช่มี มีมีมีความสุขมีทะเลาะกันมีทุกนี่นั่นไปเรื่อยอะ
มีงอนกันไหมค่ะ
มีมีปกติผมว่ามันเป็นเรื่องปกติ
เป็นคนในวงการหรือนอก
แล้ว
เป็นคนนอกวงการครับแต่ว่าเป็นเป็นคนที่ทำ
วงการ อืม
ทำงานแบบเกี่ยวกับละครเวทีเหมือนกัน
คบกันมานานหรือยังครับ
ไม่นานประมาณ ไม่ถึงสิบเดือนนะ
อืม
อืมไม่ถึงสิบเดือน
เวลามีความรักเนี่ย โมสเป็นคนยังไงหมายถึงแบบเอาใจใส่โรแมนติกไหม
ไม่ไม่โรแมนติกเลย
ติส
คือคืออย่างอย่างคนนี้ก็ผมก็ เหมือนเป็นเพื่อนกันนะครับ
ครับ
อืม
ใช่ทำอะไรก็ทำด้วยกันไปด้วยกัน
อืม
ชอบสิ่งเดียวกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ครับโมสให้นิยามความสุขในแบบของโมสหน่อยครับ
เอ่อความสุขในแบบของผมเหรอครับ ก็ความสุข คงเป็นอะไรที่สบายใจอะครับคือแบบว่าอ่าทำอะไรแล้วสบายใจไปที่ไหนแล้วสบายใจนั่นคือความสุข
อืม
แล้วเดี๋ยวมันจะนำพาเราไปเรื่อยๆเองครับผม
อืมคือเวลามีความทุกข์ทำยังไงอะ เวลาที่แบบเศร้าๆเครียดๆอะไรแบบนี้
เวลามีความทุกข์เหรอ
เออเวลาเราปัญหา
เอ่อผมผมว่าจะพึ่งคนรอบตัวนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าถ้าเครียดก็เออนัดเพื่อนแบบบอกเพื่อนเฮ้ยไม่สบายใจเลยว่ะอยากจะปรึกษาเรื่องนี้เรื่องนี้อืม
อืม ก็คือหาเพื่อนดีๆที่แบบ
หาเพื่อนคุย
หาใช่คือ
คอย คอย support เราอะไรอย่างนี้
ผมว่าถ้าเกิดมันเวลามีความทุกข์เนี่ยมันมันสุดแล้วเราเราหาทางออกไม่ได้เราลองขอความคิดเห็นจากคนอื่นก็ดีเขาถึงบอกไงว่ามันมนุษย์มันเป็นสัตว์สังคมมันต้องการแบบพึ่งพาซึ่งกันและกัน
อืม แบบมันจะ อืม อืม
เออ
อ่าถามเรื่องมุมมองประกันชีวิตหน่อยครับผม
ว่า
ประกันชีวิตเหรอก็มุมมองของประกันผมผมว่า เมียมก็ดีเพราะว่า อ่าเราเราไม่รู้ว่า ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
โดยเฉพาะกับ
ใช่
ทำอาชีพนี้แล้วเนี่ย
ครับ
เรา เราต้องเอาตัวเราตัวเราเองไปทำ
ผาดโผนไงใช่
อืมอ่ามันมันไม่ได้แบบเป็นธุรกิจเออเป็นอะไรอย่างงี้มันคือตัวเราเอง
อ่ะเข้าใจป่ะ เราไม่ใช่แบบโทร manage ได้เออ เออใช่
เออใช่
เราก็ไม่รู้วันไหนวันหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นก็เลย
มันคือเครื่องมือในการหาเงินของเราตอนนี้
เออใช่ใช่
ใช่ดีเราต้องแบบว่า
ก็ต้อง ดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะครับผม
ใช่ค่ะและที่สำคัญนะคะถ้าเรามีประกันชีวิตเนี่ยเราก็จะแบบว่าปลอดคือหมดห่วงเลยว่ะอ่ะ
อืม ครับ
ยิ่งอาชีพนักแสดงใช่ไหมอาชีพศิลปินเนี่ย
อืม อืม
ครับผม
มีประกันไว้ยิ่งดีค่ะ
อืม
แล้ววันนี้นะคะเจมีดีเฮลเก็ตง่ายจ่ายเต็มแม็กมาฝากค่ะ เป็นประกันที่แบบคุ้มครองเหมาจ่ายสูงสุดถึง ห้า ล้านบาทนะคะ ทั้งโรคทั่วไป โรคร้ายแรงนะคะ แล้วก็รวมถึงเหมาจ่ายทั้งค่าห้อง ค่าห้อง ไอ ซี ยู ค่าห้องเดี่ยวมาตรฐาน ค่าตรวจ ค่ายา ค่าผ่าตัดด้วยค่ะ โอ้โห เราก็ได้ทำได้ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ถึง แปดสิบ ปีนะคะ ให้ความคุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีค่ะ แล้วก็สามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้นะคะ ท่านใดสนใจหรือว่าสนใจนะคะ ตัวแทนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ <laughs> หรือโทรไปที่เบอร์ call center นะคะ หนึ่งเจ็ดหกหก ค่ะ แล้วก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ครับผม
โมดฝากผลงานกับแฟนๆหน่อย
ครับผม ครับก็อ่ากำลังรอเปิดกล้องเรื่องพรหมลิขิตอยู่นะครับแล้วก็มีหนังที่เพิ่งถ่ายเสร็จไปรอติดตามนะครับว่าจะออกเมื่อไหร่แล้วก็ติดตามผมได้ใน
ค่ะ
ไอ จี นะครับชื่อว่าวิสโมสนะครับผม
วันนี้ได้มาทำลาเต้อาร์ตกันแล้วก็ได้รู้จักตัวตนของโมสมากขึ้นนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากที่มาเป็นแขกรับเชิญให้เรานะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับยินดีมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ช่วงหน้ายังอยู่กับเราต่อนะครับช่วง Happy Smile สักครู่เดียวครับ
เสร็จแล้วค่ะ
คำว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะครับดังนั้นเวลาเรามีปัญหาหรือมีทุกข์อยู่เนี่ยเราไม่ได้อยู่คนเดียวเรายังมีเพื่อนมีคนรอบตัวที่เราสามารถแชร์หรือว่าหาเพื่อนดีๆหรือมิตรภาพดีๆไว้นะครับเวลามีความทุกข์ก็เพื่อนนี่แหละครับผมคือหนึ่งตัวช่วยที่ดีที่สุดครับ
โมสเป็นผู้ชายที่แบบว่าสบายสบายง่ายๆนะคะ คือไม่ชอบเก็บอะไรมาคิด เวลาเขามีปัญหาเนี่ยเขาจะเลือกคุยกับเพื่อนกับครอบครัว แล้วก็ความสุขของโมสคือไม่เครียดไม่เก็บมาคิด แล้วก็ไม่พะวงค่ะ
กลับมาอีกครั้งกับงานมหกรรมการเงินแห่งปี Money Expo ครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
กลับมาอยู่กันต่อกับเรานะครับผมช่วงนี้ Happy Smile มีสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ
ใช่แล้วค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
กลับมาอีกครั้งกับงานมหกรรมการเงินแห่งปี Money Expo ครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มาพร้อมกับแนวคิด Well-being การอยู่ดีมีสุข สร้างความมั่งคั่งในระยะยาว โดยมีดรเศรษฐพุทธ สุทธิวาฒนฤพุทธ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดครั้งนี้ ซึ่งงานนี้ได้รับความร่วมมือจากหลากหลายหน่วยงาน ทั้งบริษัทการเงิน หลักทรัพย์ ประกันชีวิต และอื่นๆอีกมากมาย รวมกว่า สองร้อย แห่งที่คัดสรรมาเพื่อทุกคน ซึ่งงานนี้บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ก็ได้ขนความสุขทางการลงทุนมาให้ทุกท่านอีกเช่นเคย
เรื่องของตัวโควิดอย่างที่ทราบกันดีนะครับก็ยังอยู่กับเราอยู่ในทั่วโลกเนี่ยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการบริหารความเสี่ยงผ่านเรื่องของตัวประกันชีวิตเองเนี่ยนะครับสุขภาพเองเนี่ยวันนี้เรียกว่าส่วนควบสุขภาพเนี่ยมีการพัฒนาให้ตอบโจทย์ของความต้องการของคนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับความง่ายของการเข้าถึงเรื่องหนึ่ง ความง่ายของการที่ว่าสามารถที่จะเข้าใจได้ เรียกว่าเป็นแบบที่ไม่มีความซับซ้อนเลย แต่ให้ความครอบคลุมได้อย่างเรียกว่ากว้างมากเนี่ยนะครับ ก็มีเยอะนะครับ ก็เชิญชวนให้ลองมาดูนะครับ
ใครที่พลาดงานนี้ไปก็สามารถติดตามข้อมูลทางการลงทุน เพื่อความยั่งยืนทางการเงินของคุณได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ฟินไหมครับวันนี้
โหยฟินมากเลยค่ะดู
แขกรับเชิญของเราดีไปทุกจุดเลย
ดูเป็นแบบผู้ชายอบอุ่น
เหมือนผมคล้ายๆกัน
<coughs>
<laughs> โอ้โหน่าออกมากเลยอะคุณ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ได้เต็มอิ่มกับหนุ่มโมสกันได้มาทำลาเต้อาร์ตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ใช่
รู้จักตัวตนของหนุ่มน่ารักขี้เล่นคนนี้
หนุ่มหน้ามนคนน้องคาย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับผมมีแขกรับเชิญที่น่าสนใจมาฝากพิธีกรหญิงของเราอีกแน่นอนนะครับผมแล้วก็คุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดทุกวันอาทิตย์เวลา
ไม่ได้สักท่อนเลยเหรอ ค่ะ
เก้าโมงตรงที่นี่ที่เดียวครับ ทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่พลาดชมวันนี้ก็สามารถชมย้อนหลังได้นะคะ ที่ทาง YouTube ค่ะ ช่องเมืองไทยมีสาระกดไปดูกันเลยค่ะ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ใครอยากแวะเวียนมาดื่มกาแฟนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีๆเนี่ยที่ทัสแมนซอยเรวดี แปดสิบห้า นะครับ อยู่ปากซอยเลยก็บรรยากาศดีกาแฟอร่อย ผู้คนน่ารักนะครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ อาทิตย์หน้าค่ะ เวลาเดิม วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เพราะความสุขคือทุกอย่าง Happiness mean everything บ๊ายบาย
Happiness mean everything บ๊ายบา ย
ทำไมเราถึงเลือกทำวุ้น
เพราะว่าเป็นคนชอบทำเค้กไหมอะค่ะ
<laughs> นี่
นี่
อะไรคุณแค่แกะวุ้นเขาก็ทำพังแล้ว
เริ่มจะวางแผนแต่งงานแล้วเหรอ หนุ่มหน้ามนคนน้องคาย
คนหนองคายวะ
ใช่ไหม
แม่นแล้ว
บ้านเดียวกัน
หนองคายเจ้าล่ะอ๋อหนองคายที่ไหนบ่
บอ
เฮ้ยอะไร
อ้าว แล้วทำไมบอกว่า
เขามองหน้าจะเอา
อ๋อ
เอาเอาค่ะเอาเอา
เจ้าคนคนใสครับไอ้ มีรายการคนอีสานก็มีไหม